มาติดตามในส่วนของราคาทองคำประจำวันนี้ก่อนนะครับ อ้างอิงในส่วนของสมาคมค้าทองคำนะครับราคาทองคำแท่ง 96.5 ครับรับซื้อคืนนะครับอยู่ที่ประมาณ 29,750 ครับขายออกอยู่ที่ 29,850 บาทนะครับในส่วนของทองรูปพรรณ 96.5 ครับตอนนี้นะครับรับซื้อคืนอยู่ที่ 29,213.32 ครับ ขายออกอยู่ที่ 30,000 นะครับ350 บาทนะครับผมตอนนี้ประกาศเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับผมในส่วนของความเคลื่อนไหวของราคาทองนะครับ มาดูในส่วนของราคาทองคำ Ausiris กันบ้างครับล่าสุดนะครับช่วงเวลาบ่าย 2:40 เช่นกันครับรับคืนนะครับอยู่ที่ประมาณ 29,858 บาทในส่วนของทองคำแท่ง 96.5 ครับ ขายออกนะครับล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 29,898 บาทนะครับมีการเปลี่ยนแปลงระหว่างวันบวก145 บาทครับตรงนี้อ้างอิง Gold Spot ครับที่ประมาณ 1,938 เหรียญนะครับผม ครับก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ในส่วนของราคาทองคำวันนี้นะครับเรามาดูความเคลื่อนไหวของเมื่อวานกันก่อนนะครับราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับปรับตัวทำไฮสูงสุดนะครับที่ประมาณ 1,941 เหรียญนะครับทำโลต่ำสุดที่บริเวณ 1,922 เหรียญนะครับในส่วนของกองทุน SPDR นะครับก็ถือครองอยู่ที่ 1,050.22 ตันนะครับถือครองคงที่นะครับในส่วนของค่าเงินบาทนะครับผมนะฮะ ก็ยังอยู่ที่ประมาณ 32.59 นะครับในส่วนของตัวสกุลดอลลาร์นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 97.73 นะครับ เรามาดูในส่วนของปัจจัยวันนี้กันดีกว่านะครับว่ามีปัจจัยอะไรที่น่าติดตามกันบ้างนะครับในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับคืนนี้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 3 ตัวนะครับในช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับก็จะเป็นใน ตัวเลขค่าจ้างงานรายชั่วโมงนะครับของทุกภาคของสหรัฐนะครับตัวเลขคาดการณ์นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 0.5% นะครับตัวเลขครั้งก่อนอยู่ที่ 0.7% นะครับตัวเลขคาดการณ์ครั้งนี้ต่ำกว่าครั้งก่อนนะครับตัวนี้คาดการณ์เป็นบวกทองนะครับในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐนะครับหรือตัวเลขนอนฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับผมตัวเลขครั้งก่อนนะครับอยู่ที่ 467,000 ตำแหน่งครับตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ 407,000 ตำแหน่งนะครับผมนะตัวนี้นะครับผมคาดการณ์น้อยกว่าครั้งที่แล้วตัวนี้นะครับเอฟเฟกนะครับ ลบต่อสกุลเงินแต่เป็นบวกต่อสกุลทองนะครับในส่วนของอัตราการว่างงานนะครับก็จะอยู่ที่ตัวเลขครั้งก่อนนะครับ 4.0% ครับตัวเลขคาดการณ์ 3.9% ตรงนี้คาดการณ์ลบต่อทองนะครับก็หลักๆเนาะเราก็จะมาโฟกัสในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรกันเป็นหลักนะครับผมนะครับ ก็ช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับผมก็ติดตามกันให้ดีนะครับอาจมีความผันผวนเกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับก็รัดเข็มขัดกันให้ดีนะครับมาติดตามในส่วนของข่าวสารราคาทองคำกันต่อนะครับผมข่าวสารราคาทองตอนนี้นะครับประเด็นที่เล่นๆกันอยู่นะครับจะเป็นในส่วนของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับซึ่งล่าสุดนะครับทางรัสเซียนะครับได้เข้ายึดนะครับโรงงานพลังงานไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับของทางยูเครนนะครับซึ่งเป็นโรงงานไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากเมื่อเช้าเกิดเหตุเพลิงไหม้ด้วยนะครับผมนะครับผมตรงนี้เมื่อเช้านะครับก็ส่งผลให้ราคาทองคำนะครับดีดทำไฮสูงสุดที่ 1,950 เหรียญเลยนะครับผมราคาทองคำไทยนะครับถึงแตะถึง 30,000 อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับผมนะฮะเมื่อเช้านี้นะครับ นั่นแหละครับประเด็นส่วนใหญ่ๆที่บวกกับทองคำนะครับก็ยังเป็นในส่วนของข่าวสารนี้เป็นหลักนะครับแล้วก็ตามด้วยในส่วนของแนวโน้มราคาพลังงานนะครับที่มีทิศทางเป็นขาขึ้นนะครับเนื่องจากนักลงทุนเนี่ยเก็งว่าทางสหรัฐนะครับกำลังจะคว่ำบาตรบริษัทพลังงานของรัสเซียด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เองอาจจะส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อนะครับมีโอกาสเพิ่มมากอีกครับผม เงินเฟ้อคืออะไรครับเงินเฟ้อสูงขึ้นเมื่อไหร่ทองก็ขึ้นตามเงินเฟ้อนะครับผมนะฮะจะเป็นปัจจัยตรงนี้นะครับเมื่อไหร่ที่เงินเฟ้อต่ำนะครับทองก็จะ ปรับตัวลดลงนะครับผมนะตัวนี้ยังเป็นปัจจัยที่มีผลนะครับแปรผันตรงกับราคาทองคำณช่วงนี้นะครับในส่วนของค่ามุมมองเงินบาทนะครับช่วงนี้นะครับสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศนะครับยังส่งผลให้ค่าเงินบาทอยู่ในทิศทางอ่อนค่านะครับเนื่องจากความเสี่ยงของเศรษฐกิจไทยนะครับกำลังเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจาก การแพร่ระบาดของโควิดนั่นแหละที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ใช่ระดับสูงสุดนะครับ นะฮะก็เขาคาดกันว่าแนวโน้มที่จะมีการระบาดสูงสุดเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนะครับผม นะฮะตรงนี้เองนะครับวันนี้นะครับมาตรวจ RT-PCR นะครับต่อวันติดโควิด -19 ถึง 23,618 รายนะครับหากรวมยอดตรวจ ATK ช่วงนี้นะครับก็แตะอยู่ที่ 42,138 รายนะครับผม ซึ่งมีความเสี่ยงที่ว่าในเดือนเมษายนเนี้ยการระบาดของโควิดเนี่ยอาจจะทวีมากขึ้นนะครับช่วงนั้นนะครับก็อาจจะส่งผลให้ค่าเงินบาทนะครับยังอยู่ในทิศทางที่ปรับตัวอ่อนค่านะครับมาดูในส่วนของประเด็นสำคัญที่น่าติดตามอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการประกาศขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับที่อาจจะมีการประกาศในวันที่ 16 มีนาคมนะครับก็ ประมาณสัก สัปดาห์ 2 สัปดาห์ข้างหน้านะครับนะก็วันที่ 16 นะครับผมซึ่งก็คาดการอยู่แล้วล่ะครับว่ายังไงนะครับทางเฟดเองนะครับก็คง ขึ้นดอกเบี้ยนะครับที่ 0.25% นะครับผมนะฮะ ซึ่งมีการคาดการณ์สูงเลยที่จะเป็นเช่นนั้นนะครับผมนะฮะสุดท้ายนะครับเรามาวิเคราะห์ข้อมูลทางเทคนิคนะครับแล้วก็ หากลยุทธ์การซื้อขายระหว่างวันนะครับผมนะฮะแต่ก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของสินทรัพย์อื่นๆทั่วโลกก่อนนะครับว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรก่อนที่จะมาวิเคราะห์ทองคำแท่งนะครับมาดูในส่วนของดาวโจนส์ครับเรายังเห็นว่าในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงนะครับยังไม่ได้รับความนิยมในช่วงนี้นะครับผมนะฮะยังเห็นว่าในส่วนของดัชนีดาวโจนส์นะครับยังเคลื่อนตัวในทิศทาง แนวโน้มขาลงอยู่นะครับผมนะฮะตรงนี้เองนะครับ เราใช้ในส่วนของ Ichimoku Cloud นะครับในการเซตเป็นตัว indicator นะครับซึ่งตอนนี้เราจะเห็นว่าในกราฟแท่งเทียนนะยังเคลื่อนไหวอยู่ตุ่ม ใต้กลุ่มก้อนเมฆนะครับดาวคุโมะนะฮะนั่นหมายความว่าโอกาสที่นะครับตัวดาวโจนส์นะฮะยังเคลื่อนไหวอยู่ในเทรนขาลงนะครับผมตราบใดที่ยังไม่สามารถเบรกกลุ่มก้อนเมฆขึ้นไปยืนเหนือข้างบนได้นะครับผู้เล่นในตลาดจะนิยมเล่นฝั่ง sell นะครับฉะนั้นนะครับตรงนี้นะครับยังเป็นจุดที่ราคาดัชนีดาวโจนส์นะครับยังสามารถ rebound ขึ้นมาและปรับตัวลงต่ำได้อยู่นะครับในลักษณะทิศทางขาลงนะครับผมนะฮะนั่นหมายความว่าช่วงนี้นะครับสินทรัพย์เสี่ยงนะครับผู้นักลงทุนก็ได้โยกไปลงทุนสินทรัพย์อื่นๆนะครับที่ปลอดภัยกว่านะครับผมในช่วงสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนนะครับมาดูในส่วนของ Index ดอลลาร์นะครับตัวนี้นะครับก็ยังปรับตัวในทิศทางขาขึ้นนะครับผมนะฮะเราจะเห็นว่าในส่วนของกราฟแท่งเทียนยังเคลื่อนไหวอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆอาคุโมะนะครับนะฮะยังไม่สามารถหลุดนะครับลงมาเล่นข้างล่างนี้ได้นะครับฉะนั้นผู้เล่นในตลาดนะครับจะนิยมเล่นฝั่ง buy นะครับผมนะฮะตัวนี้เองนะครับก็ค่อนข้างได้รับอานิสงส์จากนักลงทุนนะครับที่มองว่าทั้งตอนนี้นะครับทั้งตัวสกุลเงินดอลลาร์และทองนะครับถือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยในช่วงนี้นะครับเงินก็เลย flow เข้าทั้งสองสินทรัพย์นี้นะครับแต่ไหลออกจากสินทรัพย์เสี่ยงนะครับผม นะฮะและตัวนี้เองก็ถูก confirm ด้วยเส้น Chikou Span นะครับเส้นสีเขียวตรงนี้เนาะนะครับนั่นหมายความว่าระยะนี้นะครับก็ ดอลลาร์นะครับก็เคลื่อนไหวนะครับผมปกติมันจะเคลื่อนไหวที่ผกผันกับราคาทองนะครับแต่ตอนนี้เคลื่อนไหวทิศทางเดียวกันเลยนะครับผมเพราะนักลงทุนมองว่าทั้ง2คู่สกุลนี้นะครับ เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยครับถือทั้งคู่นะครับผมนะฮะ มาดูในส่วนของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีครับผมนะฮะตัวนี้ก็ยังค่อนข้างที่จะให้ผลตอบแทนต่ำอยู่นะครับผมนะฮะ จะเห็นว่าในส่วนของกราฟแท่งเทียนนะครับผมก็อยู่ใต้กลุ่มก้อนเมฆอาคุโมะนะครับผมช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ผลตอบแทนพันธบัตรยังน้อยอยู่นะครับผมนะสินทรัพย์ต่างๆตอนนี้โยกไปที่ทองกับดอลลาร์นะครับผมนะฮะแล้วเราก็จะรู้ในส่วนของการโยกเงินเม็ดเงินละเรียบร้อยนะครับเรามาดูในส่วนของค่าเงินบาทในบ้านเรากันบ้างนะครับค่าเงินบาทในบ้านเรานะครับก็อ้างอิงในส่วนของ สถานการณ์โควิดนะครับที่กลับมาระบาดมีผู้ติดเชื้อมากขึ้นนะครับตรงนี้เองนะครับส่งผลให้ค่าเงินบาทในบ้านเรานะครับยังอยู่ในทิศทางที่พยายามปรับตัวอ่อนค่านะครับผมนะฮะอันนี้ใช้ time frame 4 ชั่วโมงนะครับล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 32.61 นะครับผม นะฮะก็ภาพรวมก็ยังวิ่งอยู่เนี่ยอยู่ในกรอบ 32 ถึง 33 บาทนะครับยังไม่ไปไหนและมีแนวโน้มที่จะปรับตัวอ่อนค่าขึ้นไปต่อนะครับเพราะเราเห็นว่ากราฟแท่งเทียนตรงนี้นะครับเริ่มนะครับเคลื่อนไหวโทษนะครับยังไม่หลุดนะฮะเหนือข้างล่างกลุ่มก้อนเมฆตรงนี้ยังทำหน้าที่เป็นแนวรับได้ดีอยู่นะฮะฉะนั้นถ้าเขายังปรับตัวเหนือขึ้นเหนือกลุ่มก้อนเมฆนี้ขึ้นไปได้นะครับ โอกาสที่เงินบาทไทยจะอ่อนค่าก็มีต่อนะครับผมตรงนี้จะดีเลยนะครับสำหรับใครมีทองคำแล้วรอขายนะครับอาจจะได้ราคาที่สูงมากขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเมื่อเทียบกับช่วงเวลาที่ผ่านมาเนาะที่เมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยราคาทองกว่าจะใช้ขึ้น 30,000เนี่ยต้องไปทำสูงสุดที่ประมาณ 1,975 เหรียญเลยแต่ตอนนี้ไม่แล้วครับตอนนี้ขึ้นไปประมาณ 29,550 นะครับผมก็เราก็จะเห็นราคา best price แล้วนะครับประมาณ 30,000 นะครับผมนะฮะ นะครับตรงนี้ก็ยังมีโอกาสนะยังไม่หลุดกลุ่มก้อนเมฆก็ยัง rebound กลับขึ้นไปในทิศทางอ่อนค่าได้ จะเป็นประโยชน์สำหรับฝั่งขายนะครับผมขายทองในประเทศนะครับฝั่งซื้อนะครับจะได้ของที่ <laughs> ได้ของที่ไม่ถูกมากนักต้องพูดอย่างนี้นะครับ มาดูในส่วนของทองคำกันบ้างนะครับ ทองคำก็ นะฮะยังสามารถย่อซื้อได้ตลอดนะครับผมนะฮะอย่างที่ผมบอกอย่างที่ผมใช้ตัว indicator ตัวนี้ดูนะครับ Ichimoku Cloud นะครับ กราฟแท่งเทียนตรงนี้ยังไม่หลุดกลุ่มก้อนเมฆนะฮะตรงนี้เห็นไหมฮะ ยังไม่หลุดกลุ่มก้อนเมฆอัพคูโมนะครับผมตรงนี้เองนะครับตราบใดที่ยังไม่หลุดนะครับตัวนี้ ก็ยังมีโอกาสที่ ปรับตัวลงมานะครับผมมา test แนวรับแล้วก็สามารถ rebound นะครับกลับขึ้นไปได้นะครับเรื่อยๆนะครับผมนะครับก็ยังเป็นช่วงนี้ก็ยังมีปัจจัยในส่วนของ fund นะครับยูเครนกับรัสเซียนะครับที่ ยังหนุนให้สกุล ทองนะครับยังสามารถปรับตัวขึ้นที่ทางขาขึ้นได้ต่อนะครับผมนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สถานการณ์นะครับมันจบแล้วนะครับผมนะครับทองก็น่าจะเลือกที่จะลงนะครับผมนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดบานปลายเริ่มรุนแรงนานาชาติเริ่มเข้าไป ร่วมมือนะครับยับยั้ง ในส่วนของรัสเซียหรือมีการโจมตีในภาคส่วนของโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ที่สถานที่สำคัญและที่อันตรายที่มีความรุนแรงนะตรงนี้อาจจะส่งผลให้ราคาทองปรับขึ้นไปได้ตรงนี้ต้องติดตามในส่วนของสถานการณ์ตรงนี้ให้ดีนะครับผมนะฮะเป็นปัจจัยหลักเลยช่วงนี้นะครับส่วนประเด็นเฟดนะครับก็ผมมองว่าก็ ไม่น่าจะมีเอฟเฟกต์มากเท่าไหร่แล้วนะเพราะว่าตลาดน่าจะ price in ไปแล้วนะครับที่คาดว่าเฟดนะครับจะขึ้นดอกเบี้ย 0.25% นะครับซึ่งข่าวนี้เองนะครับก็ถูกพูดถึงมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งพาเวลก็ออกมาบอกเมื่อคืนนะครับว่า เขายังไงเขาก็ต้องปรับนะ 0.25 นะครับ แต่ถ้าจะปรับมากกว่านั้นนะสิฮะมันถึงจะลงจริงนะครับแต่ว่าทั้งตลาดยังคาดการณ์ว่าน่าจะปรับเพียงแค่ 0.25% นะครับก็ไม่ได้ แทบจะไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์ตลาดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดจะมีการปรับตัวลงในช่วงนั้นนะก็ผมก็มองว่าอาจจะปรับตัวลงเพียงชั่วคราวเท่านั้นนะครับแล้วก็อาจจะ rebound กลับขึ้นมาเลยนะครับผมนะฮะ มาดูในทางเทคนิคนะเราก็จะเห็นว่านะครับตรงนี้นะครับ แท่งเทียนยังเกาะกลุ่มเส้น trend line ไว้อยู่นะ trend line ขาขึ้นด้วยนะครับผมนะฮะ ตอนนี้นะครับผู้เล่นถ้าจะได้เปรียบตลาดก็นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกเคลื่อนอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆนะครับผมนะฮะ ทำหน้าที่ทำอย่างเดียวคือย่อซื้อย่อซื้อและก็ย่อซื้อนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่แท่งเทียนนะครับหลุด trend line นะครับผมและหลุดกลุ่มก้อนเมฆตรงเนี้ยนะครับเราจะกลับมาเล่นฝั่งขายนะครับผมหรือใครที่มีฝั่งซื้อไว้ก็ต้อง stop loss นะครับผมเพราะโอกาสที่ นะฮะตรงนี้นะครับ RSI อาจจะมาทำ oversold อีกครั้งนะครับในอนาคตนะครับผมนะฮะมันต้องทำอยู่แล้วล่ะครับผมนะฮะ แต่รอโอกาสและจังหวะนิดนึงนะครับอาจจะไปเล่นในช่วงนะครับ การประกาศขึ้นอัตราของเฟดเร็วๆนี้ก็เป็นได้นะครับผม นะฮะก็ลงมาอีกก็แนะนำจึงเป็นย่อซื้ออยู่นะครับ ตราบใดที่ไม่หลุด 1,888 นะฮะก็ยังย่อซื้อได้แต่ถ้าหลุดตรงนี้ก็ นั่นแหละฮะน่าจะไหลลึกแล้วนะครับผม นะครับฉะนั้นภาพรวมตอนนี้นะครับถ้า ยังยืนอยู่เหนือ 1,900 เหรียญได้นะครับก็ย่อซื้อไปเรื่อยๆครับผมนะฮะยังไม่หลุด trend line ด้วยยังอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆอัพคูโมด้วยนะครับซื้อได้และถูกและก็จะมีในตัวเส้นนะครับ Chikou Span เส้นสีเขียวๆเนี่ยอ่อนๆเนี่ยนะครับยัง confirm เป็นขาขึ้นอยู่นะครับฝั่ง buy ยังได้เปรียบตลาดนะครับ เรามาดูกันที่ในส่วนของแนวรับต้านกันต่อนะครับผมว่าที่ณแนวรับต่างๆราคาไทยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับตรงนี้ผมก็คำนวณจากค่าเงินนะครับบาทอิง rate บาทอยู่ที่ 32.65 นะครับตรงนี้เองถ้าเกิดราคาทองนะครับ ปรับตัวย่ออีกครั้งหนึ่งนะครับผมเราจะเห็น เดี๋ยวนะที่เส้นแนวรับ 1,925 ราคาไทยเราจะเห็นอยู่ที่ประมาณ 29,750 นะครับ เป็นไปได้นะ 1,915 ที่เดิมครับ 29,600 นะครับ 1,900 เหรียญนะครับราคาไทย 29350 นะครับ 1,888 เหรียญอยู่ที่ 29,200 และ 1,877 เหรียญอยู่ที่ 29,000 บาท นะครับ มาดูในส่วนของแนวต้านกันบ้างนะครับถ้าอีกระลอกหนึ่งนะครับปรับตัวขึ้นไปนะครับ test แนวต้านประมาณ 1,945 นะครับราคาไทยก็อยู่ประมาณ 30,000 บาทนะครับถ้าปรับตัวสูงขึ้นไปกว่านี้นิดนึงนะครับ 1,958 เหรียญนะครับราคาไทยอยู่ที่ประมาณ 31,150 บาทนะครับในส่วนของแนวต้านนะครับผม แนวต้านสุดท้ายเลยนะครับที่ไฮครั้งก่อนนะครับอยู่ประมาณสัก 34,000 บาทตรงนี้นะครับผม แต่ภาพรวมนะก็ถ้าเราดูในส่วนของ time frame 1 ชั่วโมงนะครับโอกาสที่มันจะปรับมาย่อนะครับ ก็ยังมีโอกาสมากกว่านะเห็นไหมฮะ อาจจะปรับลงมา test กลุ่มก้อนเมฆตัวนี้แล้วก็ rebound นะครับก็ยังย่อซื้อได้นะครับ ไม่แย่ครับราคาช่วงนี้ โอเคนะก็ติดตามกันให้ดีนะครับในส่วนของการ part การวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับก็ได้จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ ถ้าคิดง่ายๆสั้นๆนะครับก็ยังเป็นนะฮะอย่างที่ผมบอกแนะนำวันนี้ย่อซื้อนะครับผม นะฮะใครมีของก็ปล่อยขายที่ 30,000 นั่นแหละฮะช่วงนี้ยังขายในช่วง 30,000 ได้นะครับก็ปล่อยไปครับผม ขายไปยังซื้อกลับยังได้เลยนะครับผมนะฮะ นะวันนี้ก็ค่ำคืนนี้ก็รอลุ้นครับ ตัวเลข non-farm นะฮะ คาดการบวกทองแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็ <laughs> น่าจะไป test แนวรับก่อนละนั่นแล้วนะฮะแล้วค่อยไปเล่นข่าวคืนนี้นะครับ นะฮะเห็นแล้วฮะปรับตัวล่วงละ 1,934 นะ ผมต้องขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมกับรายการทันเทรนลงทุนทองนะครับวันนี้ผมลาก่อนสวัสดีครับ